โอเค สวัสดีค่ะ ข่อยบ่รู้เด้อว่าเสียงมันสิได้บ่อืมเพราะว่าข่อยจิมีธุระแหมก็เลยอัดไว้เดี๋ยวมันสิบ่ได้นั่นกะอันนี้มันเป็นปัญหาที่ว่าเรื่องมดลูก <laughs> มดลูกจั่งใดไปฟังกัน เพิ่นแต่งงานกัน แต่งงานแบบว่าโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส คือแต่งงานเข้าพิธีแหม ผัวนี่มีอาชีพขายของอยู่ตลาด ขายของที่เป็นแผงอะ เป็นแผงขาย อุ๊ย อุ๊ยยางมัดผมข้อยขาด อันแผงขายของอยู่ตลาดแล้วก็แต่กี้อะเพิ่นไปขายซอย เพิ่นก็ไปขายตอนที่ทันได้มีลูก เพิ่นก็ไปขายซอยผัวเพิ่นตลอด บัดนี้มีลูกท้อง พอออกลูกมาก็ต้องเลี้ยงลูกไปรับไปส่ง บางทีก็ออกไปหาผัวแหน่จั่งซี้นะ ออกไปซื่อๆแต่ว่าก็ผัวก็บ่ได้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 จู้จี้หลายสิออกไปก็ได้บ่ออกไปก็ได้ก็เพิ่นก็มีบ้านซื้อบ้านผ่อนบ้าน ซึ่งรายได้ผัวมันก็เพียงพอ แล้วเจ้าของก็บ่ได้เฮ็ดหยังบัดนี้ก็เฮ็ดงานบ้านรับส่งลูกจั่งซี้เนาะ เขาก็โอเคในจุดนั้น อ่านี่ ตั้งแต่ออกลูกมานี่ มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลามีอิหยังกันกับผัวน่ะ เจ้าของก็เจ็บแหม เจ็บมดลูก เป็นประมาณว่ามดลูกต่ำ แต่กี้บ่เป็น ตอนก่อนมีลูกอะบ่เป็น บัดมันเฮ็ดให้แบบว่าบ่อยากบ่อยากมีอิหยังกันกับผัว แต่ว่าผัวนี่เพิ่นก็แบบว่า เพิ่นก็อยากนอนนำเมียอยู่เนาะ เพิ่นแบบบ่อยากนอกใจเมีย เพิ่นรักเมียเพิ่นนี่แหละ มันก็เลยให้บางทีอะมีปัญหากันเรื่อยมา บัดนี้จนสูนแบบว่าลางเทื่อบอกแบบว่าผัวสินอนนำแล้วผัวบ่ได้นอนสิก็เฮ็ดให้ผิดกันอันนั้นกัน เจ้าของน่ะก็เลยบอกผัวว่า ให้ผัวน่ะไปเที่ยว ไปเที่ยวเลย เธออยากไป เธออยากไปแบบว่า คือคือแบบว่าเว้าเว้าเว้าใส่เว้าประชดผัวนี่แหละ บัดนี้ก็จนว่ามีมื้อหนึ่งอะผัวเลยมาถามว่า เธอจะอยากให้ฉันไปเที่ยวน่ะ ฉันบ่อยากไปเที่ยวเพราะว่าฉันน่ะรักเธอ แต่ว่าบัดนี้มันมีคนหนึ่งอะอยู่อยู่อยู่ตลาด เลยว่าเขามามักเจ้าของ ก็คือบ่รู้ที่แรกบ่รู้ว่าผัวเว้าเล่นอีหลีผัวว่า เขามามักเจ้าของ เขาก็เลยแบบ เขาก็ยังยังยังแบบว่าเขาก็บ่อยากได้ผัวแหม เขาก็บ่อยากได้ผัวแบบว่าเป็นตัวเป็นตน เขามามักเจ้าของเขาคุยกัน คุยกัน เขาย้ายมาขายใหม่ก็มีการเว้ากันปรึกษากันนั่นนี่นี่ก็เลยถามเขาแล้วเขาก็ว่าเขาบ่มี เขาบ่มีผู้ใด แล้วเขาเขาก็บ่อยากได้ผัว บัดนี้จั่งใดบุมื้อนั้นนั่งอยู่ตลาด เขาก็ระหว่างนั้นจะเก็บของเลิกตลาด เขาก็เลยนั่งกินเบียร์กันสองคนนั่นแหละ เขาก็เลยเว้ากัน ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าคันจั่งซั้นเธอมานอนนำฉันบ่ คือแบบว่ามีอิหยังกัน แล้วที่โดยว่าบ่ผูกพันกัน เรื่องเงินเรื่องทองใช้ไผใช้มัน ฉันก็บ่เอาเงินเธอ เธอบ่เพราะว่าคนนั้นน่ะ เขาก็ขายของ เขาก็มีแผงของเขา รายได้เขาก็ดี อืมเขาขายผลไม้เขาบ่ได้ยุ่งเกี่ยวเลย เขาก็มีลูกของเขา อืม มีลูกของเขาบ่มีผัว ซึ่งแล้วก็ผู้เจ้าเข้าใจเนาะคือเขาก็บ่อยากได้ผัวแหมเขาบ่อยากได้ผัวบ่อยากมีผัวบ่อยากมีพันธะ แต่ว่าเขาก็เหงา เขาก็อยากมีผู้ใดสักคนที่แบบว่านอนนำกันจั่งซี้คือกันนะ เอาเว้าตรงๆ อยากนอนนำอยากมีอะไรกัน แต่ว่าไม่ผูกพันไม่ผูกมัด เงินก็ต่างคนต่างใช้ อืมไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน ยุ่งแค่สัมพันธ์ทางอันนี้ เพราะว่ามันที่ตอนแรกแบบประมาณว่าเขาเว้าเล่นน่ะนะเขาเว้าเล่นเขาว่า อ่า ประมาณคือจั่งเว้าเล่นว่า ฉันก็แบบว่าไม่อยากไม่อยากไม่อยากได้ ไม่อยากได้มีผัวนะ เพราะว่าฉันก็หาเงินของฉันได้ ฉันไม่อยากแบบมีมีแบบ ฉันไม่ต้องการคนที่แบบว่าจะมาหึงหวงฉันเวลา ฉันไปไหนต้องมาคอยนั่นนี่มาหาข้าวหาน้ำให้กินแบบนี้ฉันไม่เอาประมาณนั้นสินะ แต่ถ้าแบบว่า เออ มามีอะไรกันเป็นบางครั้งบางคราวอย่างสินะ ก็คือจบๆไปอะฉันก็ไม่มีปัญหาฉันโอเคนะ แต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองอย่ามายุ่ง แล้วฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉันสิ แล้วก็คือเราจะยุ่งเกี่ยวแต่ตรงนี้ก็พอ แต่ว่าประมาณแล้วก็ว่าว่า คือแบบว่าฉันก็ยังไม่เจอคนนั้นสักทีอย่างสินะอืม บัดนี้พอตอนแรกก็บ่ ผัวเจ้าของเนี่ยซั่นก็บ่ได้คิดอิหยังหลายบ่ได้คิดว่าเขาเว้าจริงจังบัดนี้ยามกินเหล้ากินเบียร์ยามใดก็เว้าดูเว้าแต่เรื่องจั่งซี้นะก็เลยได้ถามเบิ่งเขาจริงจังเขาก็เลยว่าแม่นเขากำลังมองหาคนแบบนี้แหละ ที่แบบว่าไม่ผูกพัน แล้วก็เขาก็บ่ได้ เขาก็บ่บ่ได้ แต่ว่าก็ต้องดู คือผู้หญิงก็ต้องดูว่า ไม่ใช่ว่าใครก็ได้จั่งซี้นะแบบว่าเขาก็ต้องดูว่าไลฟ์สไตล์ตรงกัน เออ แบบฐานะการเงินเหมือนกันที่แบบว่าเขาบ่ต้องการว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมา แบล็กเมลเขา พอนั้นแล้วสิมาขอเงินเขาทีหลังแบบนี้เขาบ่เอา อืม เขาต้องการคนที่การเงินมั่นคงฐานะมั่นมั่นคงที่แบบไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวค่าใช้จ่ายของกันและกันจั่งซี้นะ แล้วก็แบบว่าที่สามารถแบบเก็บเป็นความลับได้จั่งซี้นะเพิ่นเลยว่าจั่งซี้ บัดนี้ ฉันนี่ล่ะ ฉันก็เลย ฉันก็เลยแบบว่าเสนอโตฉันว่าซั่นเพิ่นเว้ากับเมียเพิ่นเสนอโตฉันว่า นี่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 ผู้หญิงน่ะก็เลยบอกว่า เธอไปบอกกับเมียเธอก่อนเพราะว่าคันคันเมียเธอมีปัญหานี่ก็พอดี มันก็คือมันตรงกันแหมฉันก็บ่ได้อยากมีปัญหาอันอื่นก็คือถ้าเว้ากันโอเคกันก็คือสิเป็นเรื่องความลับเราแต่ว่าฉันก็บ่อยากให้เมียเธอว่ามา แบบว่ามาฉีกอกฉันมาขายหน้าฉันอยู่ตลาดจั่งซี้นะเพราะว่าฉันก็เป็นคนที่แบบว่ามีหน้ามีตาระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่ามาแหก มาแหกอกฉันมาขายหน้าฉันแบบนี้ฉันไม่เอาจั่งซี้นะ ถ้าซึ่งแบบว่าเมียโอเคแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ต้องการที่ว่ามาเว้าต่อหน้ากัน เว้าต่อหน้ากันโอเค ทุกอย่างนี่ก็แบบว่า happy ending ไม่มีภาระไม่มี ภาระที่ว่าหรือว่าเออพันธะ <laughs> ไม่มีพันธะแบบว่าผูกพันกัน เออ แต่ว่าฉันก็ต้องให้ ฉันก็อยากแบบมาคุยกับเมียเธอนะเพราะว่าฉันก็อยากรู้จัก เมียเธอครอบครัวเธอสิแล้วก็เพิ่นก็รับรองว่าความผัวเว้าว่าซั่นรับรองว่า มันจะบ่มีอีหยังเกิดขึ้นทั้งสิ้นบ่มีอีหยังจะว่าจะมาแย่งมาหึงมาหวงหยังบ่มีอ่ะ ก็เลยถามมาเมียว่าเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าไหนๆน่ะ เมียก็คือแบบว่านอนนำผัวบ่ได้แล้วก็ผัวก็บ่อยากที่ว่าต้องไป ต้องไปแบบว่าซื้อผู้หญิงบริการที่ว่าต้องจ่ายจ่ายจังซี้นะถ้าจังซี้ก็คือโอเคเป็นแค่คู่ขากันจังซี้นะสิโอเคบ่นั่นล่ะ เมียก็เลยเว้าว่าเขาจะเฮ็ดได้บ่ คือออกมาเว้ากับข่อยเด้ว่าเขาจะเฮ็ดได้บ่ ไปมาเขาสิบ่มักกันอีหลีติเขาสิบ่ถิ่มหนูติหนูก็ เพราะว่าหนูก็บ่ได้มีหยังกับเขา ตอนที่เว้ากับข่อยข่อยก็บอกว่าเอ้า ตัวก็บอกตัวว่าซั่นก็จดทะเบียนกันแล้วก็ให้มันเป็นก็บ่รู้ล่ะกับตามข่อยคิดไปนะก็เว้ากันให้เป็นแบบว่า ลายลักษณ์อักษรหรือจดทะบงจดทะเบียนแต่ว่าถ้าเขาเป็นคนมีหน้ามีตา เขาก็อาจจะ บ่มาแหกมาแฉก็ได้แต่ว่าคนเฮามันก็บ่แน่ เพราะว่าอยู่ต่อไปหากเขามักกันอีหลีโตก็ยากอยู่เดะ แต่ว่า คัน แต่ว่าข่อยว่าคันคนมันมาเว้าปานนี้แล้วแหมข่อยว่าดีบ่ดีความคิดข่อยนะก็ละ ถ้ามาเว้ากันจั่งซี้แล้วดีบ่ดีคือเขามีอิหยังกันแล้วเดะเขาก็จั่งมาเว้าแบบโยนหินถามทางแหมแต่ที่จริงเขาอาจจะมีกันแล้วก็ได้จั่งซี้นะมันบ่แน่อืมนั่นแหละ ก็เลย เอามาเว้าให้หมู่เจ้าฟังว่าบางทีอะมันจะเกิดขึ้นแล้วอืมแต่ว่าเขาแค่ไปเปรยอันนั้นซื่อๆเอาหรือหมู่เจ้าคิดเห็นจั่งใดหมู่เจ้าข่อยฝากคอมเมนต์แหน่ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดซับให้ข่อยแหน่อ่าข่อยก็ฝากอีกช่องเด้อยายแอร์อินเบลเยียมจ้ะมันเป็นช่องข่อยนี่แหละอืมแต่อันนั้นมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวต่างชาติเกี่ยวกับฝรั่งนะจ๊ะเอา ขอบคุณนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ข่อยแหน่เด้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ